สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐธิดามุทิจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิมพ์ใจคุณอินค่ะ
พวกเราทั้งสองคนจะมานำเสนอเรื่องหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ค่ะ
รัชดาเธอรู้ไหมว่าหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ประกอบไปด้วยอะไร
รู้สิง่ายๆเลย เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เธอเข้าใจนะ เพื่อนๆดูตามด้วยนะคะ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ประกอบด้วย 1. รับข้อมูล 2. ประมวลผล 3. แสดงผล ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคอมพิวเตอร์รับข้อมูลจำนวนเลข 1,325 บวก 295 ก็จะนำมาคิดคำนวณหรือประมวลผล เมื่อคิดคำนวณและประมวลผลเสร็จแล้วก็จะนำไปแสดงผล ใช้ในการรับข้อมูลของคอมพิวเตอร์ ยกตัวอย่างเช่น เมาส์ 2. คีย์บอร์ด 3. กล้องถ่ายรูป อุปกรณ์ที่ใช้ในการประมวลผลจะถูกจัดเก็บไว้ในกล่องที่เรียกกันว่าเคสหรือ CPU อุปกรณ์ข้างในกล่องมีอยู่มากมาย รวมไปถึงหน่วยความจำที่บันทึกข้อมูลด้วยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงผลยกตัวอย่างเช่น จอภาพ แสดงผลในรูปแบบภาพ หูฟัง แสดงผลในรูปแบบเสียง เครื่องพิมพ์แสดงผลในรูปแบบเอกสาร โปรเจคเตอร์แสดงผลในรูปแบบภาพที่ใหญ่กว่าจอภาพ
เพื่อนๆคงมีความรู้ในเรื่องหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์มากขึ้นนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย